ชนจะจังหวัดใดจะพรรคใดก็แล้วแต่จะเขตใดก็แล้วแต่ล้วนแล้วแต่เป็นปัญหาสำคัญของรัฐบาลภายใต้การนำของท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและวันนี้ตัวผมเองในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเดินทางมาเพื่อมาให้กำลังใจพี่น้องชาวจังหวัดแพร่มาให้กำลังใจท่านผู้ว่าท่านหัวหน้าส่วนราชการแต่ที่สำคัญที่สุดวันนี้ผมเดินทางมามาขอโทษมาขอขมา มากราบขออภัยแล้วก็มาให้คำมั่นนะครับว่าจากนี้ไปเราจะมาทำงานด้วยกันจะฟังเสียงชาวบ้านให้มากขึ้นจะฟังเสียงของคนจังหวัดแพร่ให้มากขึ้นและที่สำคัญจะไม่เกิดความผิดพลาดเช่นนี้ที่จะมาทำร้ายจิตใจจะมาทำร้ายนะครับขวัญและกำลังใจจิตวิญญาณของพี่น้องประชาชนชาวแพร่อีกต่อไปนะครับท้ายที่สุดนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดแพร่ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับที่ถึงแม้ว่าฝนจะเทลงมาตั้งแต่เช้าก็ยังให้เกียรติต้อนรับนะครับให้เกียรติอยู่ด้วยกันมาทำพิธีด้วยกันมาจับมือขอโทษด้วยกันและจากนี้เราจะเดินเพื่อพัฒนาจังหวัดแพร่ไปด้วยกันครับกราบขอบพระคุณครับ
อยากให้ ให้ สานต่อ อยากให้ สมัยท่านชวนให้ให้รื้อฟื้นป่าไม้
ห้าสี่สามสองหนึ่งครับ
ฝากฝากไว้ด้วยนะครับ
โอ้ ไปเก็บน้ำเยอะๆครับโถครับโอ้ยังมีเต็นท์นู้นอีกหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดินไปเต็นท์โอ้โห มา มากันตั้งนานเลยใช่ไหมครับสวัสดีนะครับขออภัยนะมาเดี๋ยวเดินไปหน่อยนะครับแล้วมามาตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย ตั้งแต่แปดโมงเลยโอ้โห
ก็ที่มา
แหมเขาก็ไม่บอกไม่งั้นผมจะมานอนค้างที่แพร่เลยเมื่อคืนนี้
รับของน้องๆที่ น้องๆนักเรียนศิลปศาสตร์จังหวัดแพร่นะครับ
นะครับต้องขอโทษทุกคนด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาช่วยกันซ่อมนะครับจะเอายังไงเดี๋ยวเราได้มาแก้ปัญหาไปด้วยกันนะแหมทำให้ดีบ้านเก่าขนาดนี้เป็นร้อยปี เดี๋ยวเรามาช่วยกันซ่อมนะครับแล้วทานอะไรกันหรือยัง ยังเลยเหมือนกันเลยกินน้ำอิ่มเลยนะเอาขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีจ้าสวัสดี ทานน้ำฝนมีฝนมาอย่างนี้ดีเนาะ โอ้โหใครทำนาใครทำเกษตรบ้างใครทำเกษตรบ้างทำทำที่บ้านทำอะไรครับ ไม่ได้ทำอะไรโอ้โหนี่ถ้าฝนตกอย่างนี้ที่สุพรรณบ้านผมนะดีใจโมทนาสาธุเลยได้ทำนากันแล้ว นะแต่อย่าเยอะกว่านี้นะ เดี๋ยวท่วมอีกโอ้เอาเอาขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณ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 ครับ ชุ่มฉ่ำเลยครับสวัสดีครับโอ้อย่าเพิ่งเอารูปออกมาลูกเดี๋ยวเปียกนะ
เขาจะเอามอบให้ท่าน
อ่านี่แหละต้องมารับมอบข้างในเดี๋ยวฝนเปียกเดี๋ยวฝนเปียกลูก
ได้นำภาพวาดนะคะภาพวาด
เอามา
และด้านข้างนี้ก็คือคุณภาคี
เอาของใครเอ่ยมาช่วยกันถือหน่อย ลูกๆอ่าเลย
เครือข่าย
ช่วยช่วยถือลูกนึงช่วยถือลูกนึงอ่านี่มองกล้องนู้นลูกอ่า
ที่อยู่ ทำมาจากน้องๆนักเรียน
อ่า ขอบคุณนะครับ มา
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมาก
น้องปอย
อ่าขอบคุณครับ
ผมไทยจีนนี่
ออกมาเดียว มาแต่ไหนล่ะ มาแต่ไหนล่ะออกมาเดียว
ช่องบางพี่ พี่จ้องสีเขียวยกขึ้นสูงหน่อย
ชนจะจังหวัดใดจะพรรคใดก็แล้วแต่จะเขตใดก็แล้วแต่ล้วนแล้วแต่เป็นปัญหาสำคัญของรัฐบาลภายใต้การนำของท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและวันนี้ตัวผมเองในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเดินทางมาเพื่อมาให้กำลังใจพี่น้องชาวจังหวัดแพร่มาให้กำลังใจท่านผู้ว่าท่านหัวหน้าส่วนราชการแต่ที่สำคัญที่สุดวันนี้ผมเดินทางมามาขอโทษมาขอขมา มากราบขออภัยแล้วก็มาให้คำมั่นนะครับว่าจากนี้ไปเราจะมาทำงานด้วยกันจะฟังเสียงชาวบ้านให้มากขึ้นจะฟังเสียงของคนจังหวัดแพร่ให้มากขึ้นและที่สำคัญจะไม่เกิดความผิดพลาดเช่นนี้ที่จะมาทำร้ายจิตใจจะมาทำร้ายนะครับขวัญและกำลังใจจิตวิญญาณของพี่น้องประชาชนชาวแพร่อีกต่อไปนะครับท้ายที่สุดนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ราชการจังหวัดพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดแพร่ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับที่ถึงแม้ว่าฝนจะเทลงมาตั้งแต่เช้าก็ยังให้เกียรติต้อนรับนะครับให้เกียรติอยู่ด้วยกันมาทำพิธีด้วยกันมาจับมือขอโทษด้วยกันและจากนี้เราจะเดินเพื่อพัฒนาจังหวัดแพร่ไปด้วยกันครับกราบขอบพระคุณครับ
อยากให้ ให้ สานต่อ อยากให้ ให้ สมัยท่านชวนให้ให้รื้อฟื้นโรงเรียนป่าไม้ อยากให้มี
ห้าสี่สามสอง
เป็นไอ้นี่เลยนะครับ
หนึ่งครับ
ฝากตามไปด้วยนะครับ
ไปเก็บน้ำเยอะๆครับผมครับโอ้ยังมีเต็นท์นู้นอีกหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดินไปเต็นท์โอ้โห มา มากันตั้งนานเลยใช่ไหมครับสวัสดีนะครับขออภัยนะมาสายไปหน่อยนะครับแล้วมามาตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย ตั้งแต่แปดโมงเลยโอ้โห
แล้วก็ท่าน
แหมเขาก็ไม่บอกไม่งั้นผมจะมานอนค้างที่แร่เลยเมื่อคืนนี้
รับของน้องๆที่ น้องๆนักเรียนสีฝากให้การแพทย์นะครับ
นะครับต้องขอโทษทุกคนด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาช่วยกันซ่อมนะครับจะเอายังไงเดี๋ยวเราได้มาแก้ปัญหาไปด้วยกันนะแหมสุพรรณไม่มีบ้านเก่าขนาดนี้เป็นร้อยปี เดี๋ยวเรามาช่วยกันซ่อมนะครับแล้วทานอะไรกันหรือยัง ยังเลยเหมือนกันเลยกินน้ำอิ่มเลยนะเอาขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีจ้าสวัสดี ทานน้ำฝนมีฝนมาอย่างนี้ดีเนาะโอ้โหใครทำนาใครทำเกษตรบ้างใครทำเกษตรบ้างทำทำที่บ้านทำอะไรจ๊ะ ไม่ได้ทำอะไรโอ้โหนี่ถ้าฝนตกอย่างนี้ที่สุพรรณบ้านผมนะดีใจโมทนาสาธุเลยได้ทำนากันแล้ว นะแต่อย่าเยอะกว่านี้นะ เดี๋ยวท่วมอีกโอ้เอาเอาขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณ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 ครับ ชุ่มฉ่ำเลยครับสวัสดีครับโอ้อย่าเพิ่งเอาร่มออกมาลูกเดี๋ยวเปียกนะ
เขาจะเอามอบให้ท่าน
อ่านี่แหละต้องมารับมอบข้างในเดี๋ยวฝนเปียกเดี๋ยวฝนเปียกลูก
ได้นำภาพวาดนะคะภาพวาด
โอ้โห เอามา
และด้านข้างนี้ก็คือกลุ่มภาคี
เอาของใครเอ่ยมาช่วยกันถือหน่อย ลูกๆอ่าช่วย
เครือข่ายภาคี
ช่วยช่วยถือลูกนึงช่วยถือลูกนึงอ่านี่มองกล้องนู้นลูกอ่า
แพทย์นะครับ ที่อยู่ด้านทำมาจากน้องๆนักเรียน
อ่า ขอบคุณนะครับมา
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมาก
น้องปอย
อ่าขอบคุณครับ
กลุ่มไฮคีนี่
ออกมาดู <laughs> มาใช้ไฟล่ะ มาใช้ไฟล่ะออกมาเดี๋ยว
ช่องบังพี่ พี่จ้องสีเขียวยกขึ้นสูงหน่อยเถอะ